สบายดีพี่น้อง ขึ้นจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ <sighs> น่ากลัวจิหรอ เข้ามาเอาหมักสมมอ หัวล้มออกวีวี ไก่กับกู้เข่าแถวนู้นแล้วพอแล้วปล่อยมัน ตัวใดบริคังมันก็ลงไปสะกำเข่าลงไปกินเข่าเหียนเบิดหักถบหักเถบเกี่ยวยาก ปีตะเก่าน้อยๆมันใหญ่ไว้เลยเนาะกงหมากกระทันนี่ ปีกายนี่น้อยๆหนึ่งบ่ได้เป็นหมากหมากน้อยหนึ่งสองสามหมาก ปีนี้ดกดกนี่ ไม่ยากไปเอาไก่ตะเก่าได้แบ่งไม้ไปเอาปลาไก่หนึ่งฮะ ยังแพ้ว เกลือมันก็ต้องให้มันคาบเที่ยงพอพี่น้องพอเวลาเขาคังมันมันบ่ได้ไปกินอาหารยังเพิ่มเติมบ่ได้ออกไปกินข้างนอกเพิ่มเติมก็ต้อง ให้หลายเป็นพิเศษกว่าช่วงเขาบ่ได้คังเนาะ ฮักวัดเที่ยงก็ นี่เอาผักขะแยงมากินส้ม เนี่ยนะกระตัวนะกกบักสมอมีสองกก มันเป็นหมากอยู่ที่แพรวกกตัวน่ะ ลายอยู่บ่ มันกระทันแซบได้ตัวน่ะพี่น้อง ตัวนี้ค่ะปีกายนี่ดก ดกเติบปีกายนี่ กินแซบ ปีนี้ก็เออพอได้กินอยู่ปีนี้ก็ มาหากะหมากสองปีนี่แล้วนี่นี่ก็แพ้วเอ้ย กระทันแซบตัวนี้ตัวน่ะหมักทันส้ม หากะหมากสองปีนี่แหละแพ้ว ปีแตะเก่ากับช่องสำหน่วยหกเจ็ดหน่วย โอ้กระทันยังน้อยพอจะเพิ่นพอกันกินมันใหญ่ๆหน่วยสับโปรตีนนี่แซ่บ หวานหวาน โอ้ยหิวข้าว ตัวนั้นมันกระทันส้มตัวนั้น บ่อนฮุบเพื่องมาให้งัวเด้ฮุบมาแต่ในสวน ตื่นแต่นอนใหม่บ้าน สะพอยบ้าน ช่วยหน้า บักดอกบักด่าง บักดอก บักด่าง <laughs> สวัสดี สวัสดีดอก สวัสดี สวัสดี ว่าวนี่บ่ว่าวเลยคาบแต่เกิบไปกัด ไล่มิวกี้กับพ่อชัยนี่แขวน้อยๆแดงๆมันเจ็บมันย่านให้ป๊บเด็กน้อย คาบแต่เกิบไปกัดมาหน่อย
เนาะ เออ
นุ่งใหม่ไปเลยเลย
เขาก็ตื่นนอนที่เบะเช้านี่ คือช่วยหน้า
ตื่นแต่หึง
นุ่งตัวนี้ว่านี่มันนี่นุ่งตัวนั้น
เออ เช้าน่ะเห็ดเพียงอยู่เทิงเบิ่งกระตุน มิวกี้อยู่น้ำสะแพนอยู่เทิงเฮือน มือใหม่สะแพนบนมานี่ก็ฮะ
กี่โมง
เป็นหวัดเด้กินขนมลายฮะเว้าอยู่ วันนี่นอนอึกถึกอยู่แม่มันเว้า
ปีเลย เจ็บคอ
เก็บคออะไรยังว่าเมาขนมก็ดอกกระเดียเด็กน้อยนี่ฮะ
อีแพนกินทองถุงขนมข้อม
ตามขั้นตอน
มึงนะ มือกูบวมมาแล้ว
อืมคือหัว
แต่ตอน
นั่นจะเกี่ยวข้าว สามสี่โล วันก็เห็นมักลายทางแตน
มือบางโดเรมอน
เกี่ยวข้าวเห็นมักลายทางแตน
พันใด
มันมักเห็นทางใส่ก็เข่านะพี่น้อง
ถืออะไร ยากจ้ะ บริจุกเลย
ยังเบรกบ่ทุก
เรื่องว่า
บ่ท่านจะกินข้าวหิวข้าวอยู่โดดจะชมก่อนอีกแล้วมึง
มันมัน
ฮะ
เนื้องัวมันจะถึง
ไปเฮิงแล้วเนี่ยว่ะย่างไปเฮิง
ใช่ก็เบะตกใช่เบะ
โอ้ย
จกค่ะ
ต้องคอยทางคนอื่นอันนี้
มันโดนตอกเลย
เออ
เบะลืมบ่ ไม่ใช่เดี๋ยวน้ำตาลประมาณเป็นน้ำตาล โดดมือ
ก่อนบ้า
เริ่มแล้วของโคเขาเนาะ ไป เดี๋ยวเดี๋ยว
หัวระบน
แล้วเรากินทุกคนเถอะไปอ่ะตีดิ เจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมัน งัวเนี่ยนะกระมู
สุดท้ายให้จริงมั้ง
ไม่ได้รสชาติ มันสิวน้อยได้ปะ ไปนั่นแหละ
สองคนดูที่จะมอยเลย
หาเห็นถูกเหลือเกินเนาะหกเลย
ยายเอายายออกมา
เราก้อนเรียบร้อย แป้งตื่น แม่กูอยู่
เต็มได้ยายเอาไปเลย
หลังเตียงเลยใหญ่ยังเต็ม เตียงเก่าน้อยก็เต็มมานี่เต็มอีก
โอ้ยเรื่องใหญ่แหละ
น้อยก็เต็มใหญ่ก็เต็ม
ว่าได้คุย
นี่อีกต่อไปอีกชั้นนี้เต็มอีก ยานไปชั่ว
ฝนที่หรือลมมันนะลม
โอ้ยอย่าฝนตกน้ำเข่าดิ
โอ้ยนั่งยากดิมาเด้อพี่น้องมาเด้อนั่งยากพี่น้องเอ้ย บังกล้องบังกระโตกเข่าเด้อพี่น้อง
หลอดไปแล้ว
โอ้ยมันดึงออกหลอดจะหนึ่งใหม่ที่เบ็ดนี่ฮะ
น้อยไปน้อย
จริงๆสมัยก็พอกินเลยไปจังฮะ
ข้ามากอะ สวัสดีพี่น้องมาได้กินข้าวแล้ว
โอ้ยยายพ้นตกหำเบิ่งได้ผู้โทรศัพท์เขาก็ได้
สบายดีเพื่อนพี่น้อง
ย่างผู้ชายมันลิ้นพันกันเลย
ไม่ได้กินข้าวกัน ว่าวัน
บดบดล้มวีวีผู้บักดังมันกินน้ำ
มันบอกกินบะหมูปีปี
จักแล้ว มันลงมามันยังลองป้อนมัน กินชมหญ้าต่อกินข้าวแทนที่จะกินข้าวก่อนเฮ้อ
อืมหักอะไร
ต้มผักเสียน
อ่อนอยู่ไหม
มันหากันทำได้ทำหนึ่งก็ว่านะมันยังไม่ได้แก่ก็คนเดียว
มันเลยกินมันเลยตก
อะไร
กินข้าว
เออ ให้มันเสร็จยามจ้ะเรื่องเออบ้าน
หืม
เรื่องเออบ้าน อืมกัดตีนคนไหน
เตะมันโลด
เออ ให้มันเรียลงแล้ว
ยานอีกบ่
ตาม มามาเถอะ
เปียกน้ำล่างแก้วมาเฮ็ด
ย่านบ่บอย
ของกินกับแม่
เออบอยอ่ะ
ผมผักเสียนตำมะฮงมุ้งเอาไม้ปิ้งหมูหมูปิ้ง ข้าวปุ้นยุบ เอาตำมะฮง ลองด้วยมันกินบ่
กินคำหนึ่ง
เพราะว่ามันบ่ได้กินข้าวอยู่ดีในช่วงนี้
เป็นผู้ว่า กินจ้ะ
เป็นคนแปลกหน้า บ่เดินไปบ้านอยู่
โอ้โอ้กัดมันกัดแข็งแต่ลงเด้อนี่นี่นี่มันกินอาหาร
แถวแรกมื้อหน้าเขาใส่ทงตีนอยู่ก็เจ็บแต่ขนม
ยังไม่
เฮ็ดแล้วกันคือเรื่อง
ยังเลิก
โอ้ยจะเป็นรสชาติ
เลิกอยากเก่งเลยเหลือเนาะ กระป๋องปลา
เอาไปเอาไปเป็นบ่เห็นบ่มันไปใช้ กำ เอาเพนมันคือสิบ่เรืออยากกินตัว
เห็นบ่ปลาในกระป๋อง ได้บ้าง
เฮ็ดแซ่บมันว่าเนาะ ไปกินอ่อนอ่อน เสียงมันง้องง้องง้องไปเนาะดัง เสียงมัน เมื่อวานก็มันบด เนี่ยว่ามีคนวานก็มันเยอะ นี่มาบ่ฮะ วันที่สี่ที่ห้าก็ต้อง ไม่รู้อีก
กินเผ็ดเนาะ
ป้าไปเอาแม่มันจ้ะ นี่ดีเลย
จำฟังเตะ
นะ น้ำมันตัก
มันก็เปลี่ยนขึ้นเสีย
ยัง มาหน่อยปวด
เออมันยันมา กินปุ่น
เอาออกลูกหน่อย มันแรงแรงเลย
เอาออก
กินกิน อืมไม่ไปล้างมือแบบว่า นั่นนั่นนั่นนี่
เหลือด้วยปะ
หลวงนั่นแหละ
อืม
กูเอามาสองคนอีแพ้เอาฉันมา
อยู่ในเมืองไทยเอา
ไอ้แฟนโหมันออกมาแฟนแฟนออกมาแล้ว
อืม
ไปวะ จุ่ม
เมื่อไอ้แพนมามาเพิ่มแค่ไว้กันหนึ่งแรงเหลือสามแรงเจ๊กแล้วบัด
ไปกินมาเลย
เนาะแถว ลายมือว่ามันเป็นอะไรเนาะ
ไปมา อืมอืมพอกิน
นี่จะเป็น
มึงเห็นบ่
เป็นหนัง
งาน บักน้อย ถูกกินฮะ
มันเบิดแล้วคืนนะโหด เบิดละ มึงแหวะทำมันเปิดร้านละ เออมึงทำมันนะเบิดแล้วก็จะจองเบิดแล้ว
กินน้ำโหดหมดกินไป กินหน้าหู
มาแล้วมันจะบ่โหด
ที่เคยจะถือ
ดีแท้กันเนี่ย ดีแท้ครีมบ่
โหดเกินวะแพ้ ดีแท้วะ
ชื่อครีมไหมครีมหน้าโหดครีมดีแท้วะได้
โอ้ยเดี๋ยวว่าคุณตก
หน้าสวยบ่
กินนะเด้ ได้แล้วนะเนี่ย กินกินตะวันได้
กินเลยกิน
เอาไปไหน
กินกินกิน ข้าลงแหง
อืม ทำหุ่นก่อน เขากินบางตัวแล้ว โต๊ะนะ
บักด่าน ด่านด่านบักด่างบักด่างเอิ้นจื่อที่เพี้ยน
มึงเข้าทำไมลูก
กินยังกินหมูเลยกินหมู
อืมหมูเหมือนนี้
เออลิ้นหมู
เด่นหมูตากแดงมีแต่กิน แห้งกันจ้ะ
มันกูกินเนาะ
อืมทุกคนเนี่ย หมักหมู คนมาเป็นจอกทำไม ไม่รับ
ทำเลยกี้
ไป เอาไปแล้วไม่บอก
โอเคเด้อพี่น้องตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วพบพรคลิปหน้าขอบคุณเบิดสุขุทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ มันยังนะแพรวหาทงมือบ่เห็นคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีพี่น้องเมื่อกี้ก็ลงมากินแล้วกับสาวแพน
น้อง